นักรบด่านเถื่อนเจอหมายเรียกเมียดาบตำรวจโร่แจ้งความปอทหลังไลฟ์สดกดดันสามีจนน็อก เกิดเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เมื่อภรรยาของดาบตำรวจศุภมิตรผู้ปฏิบัติหน้าที่งานจราจรสภ.พรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีตัดสินใจยื่นเรื่องต่อกองบัญชาการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปอท เพื่อเอาผิดกับชายที่ใช้ชื่อในโลกโซเชียลว่านักรบด่านเถื่อน ชนวนเหตุของเรื่องนี้มาจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาขณะที่ดาบตำรวจศุภมิตรกำลังปฏิบัติหน้าที่ตั้งกล้องตรวจจับความเร็วบนถนนสายเอเชียปรากฏว่าชายคนดังกล่าวได้เข้ามาทำการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กโดยมีพฤติการที่เชื่อได้ว่าเป็นการกดดันการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างหนักจนกระทั่งดาบตำรวจศุภมิตรเกิดอาการชักเกร็งอย่างรุนแรงและหมดสติในที่สุดซึ่งภรรยาเชื่อมั่นว่าการกระทำของนักรบด่านเถื่อนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สามีของเธอต้องล้มป่วยกระทันหัน ล่าสุดพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ลงพื้นที่สภ.พรหมบุรีเพื่อเร่งรัดการสืบสวนในคดีนี้โดยจะมีการพิจารณาอย่างละเอียดถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของผู้ที่ทำการไลฟ์สดรวมถึงตรวจสอบความโปร่งใสและถูกต้องของการตั้งด่านตรวจจับความเร็วในจุดเกิดเหตุ นอกจากนี้ทีมข่าวยังพบว่านักรบด่านเถื่อนรายนี้ยังคงเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียโดยมีการโพสต์คลิปวิดีโอในลักษณะเสียดสีและตั้งคำถามกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคลิปล่าสุดก็ยังคงเป็นภาพเหตุการณ์บริเวณถนนสายเอเชียในพื้นที่อำเภอพรหมบุรี คอมเมนต์แรกกล่าวว่าสมควรดำเนินคดีรบกวนเจ้าหน้าที่ขัดขวางดูหมิ่น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมียสั่งลุยถ้าวันนั้นนักรบไม่เดินไปหานอนตุยนั้นละมั้ง มองอีกมุมนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าบวกหนึ่งขอบคุณเหตุการณ์ครับวันนี้ผ่านชัยนาทลพบุรีทางราบลื่นดีครับด่านหายเดินทางสบายหนึ่งร้อยสิบเหยียบนิ่งๆคอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเห็นอีกคนหนึ่งออกรายการขอรับบริจาคอยู่นี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าที่เมียด่าไม่เป็นไร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจัดไปครับอบรมนิสัย สี่สิบแปด ชั่วโมง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านักรบหัวบุกก็ตอนนี้ละ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าเอาให้เข็ดให้ไปไลฟ์ในคุกเลยพูดจาแซะถักถางเขา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแจ้งเลยจะได้ดัดนิสัยเอามันเข้าว่าหัวหน้าครอบครัวคนอื่นเสียหายต้องมาฟื้นฟูร่างกาย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจริงๆตำรวจที่ร่างกายมีโรคประจำตัวสมควรอยู่ในสถานีเธอมีอะไรมากระทบ แล้วเป็นอะไรขึ้นมาเสียดายครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าไปนั่งถ่ายทำไมก่อนอยากนั่งตากแดดหรอกล้องตรวจจับความเร็วตามเสาก็มีเยอะๆยังต้องไปนั่งตากแดดอีกหรอตากแดดเพื่ออะไร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าละเมิดการปฏิบัติหน้าที่ มึงเป็นใคร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเขาตรวจสอบการทำงานไม่ผิดไม่สีไรปกปิดจะกดดันทำไมแล้วขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ไหมก็ว่าไปตามพยานหลักฐานเส้นแตกเพราะสุขภาพสะสมมานานหรือเปล่ารอผลแพทย์ก่อนไหมปัจจัยเพราะอะไรเขาอยู่ตรงนั้นช่วยแจ้งรบส่งหมอทันถ้าแอบซุ่มคนเดียวเพื่อนไม่รู้ไม่มีคนแจ้งคงนอนตายคนเดียวเป็นผีเฝ้าถนนตรงนั้นแล้วควรสำนึกด้วยที่เขาช่วยส่งรบจะเอาผิดเรื่องต่อสู้ขัดขวางต้องดูว่าไปขัดขวางตรงไหนอย่างไรการไลฟ์สดถ่ายคลิปรูปมีกฎหมายไหนห้ามผู้บัญชาการตระยังให้ถ่าย เม้นถัดมาอีกกล่าวว่าแค่คำพูดแค่นี้อ้างว่ากดดันจนทนไม่ได้ลองนึกถึงเวลามีม็อบตำรวจถูกยั่วยุถูกกดดันขนาดไหน เขายังทนกันได้หรือตำรวจทหารที่อยู่สามจังหวัดชายแดนใต้ถูกกดดันด้วยคาร์บอมระเบิดซุ่มโจมตีบาดเจ็บล้มตายเท่าไรแล้วไม่กดดันกันสุดๆหรือยอมรับความจริงเถอะว่าตำรวจท่านนี้ทำงานหนักแดดก็ร้อนและมีโรคประจำตัวอยู่แล้วศาลเท่านั้นจะตัดสินว่าถูกหรือผิด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าล่าสุดจากนักรบด่านเถื่อนแปลงร่างเป็นขอทานด่านเถื่อนไปละ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโหนกระแสต้องเอามาออกรายการแล้วเป็นกลางชัดเจน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าผัวเจ้าป่วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าทำงานโปร่งใสแล้วมันไม่ต้องกลัวพวกไลฟ์สดหลอกตามระเบียบแล้วกล้องจับความเร็วเขาให้ติดตั้ง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่ควรแอบซุ่มตั้งกล้องถ่ายจับความเร็วถ้าเจตนาเพื่อลดอุบัติเหตุควรตั้งให้เห็นเห็นไปเลย เห็นแล้วจะได้ไม่ขับรถเร็วเกิน โดยเฉพาะเขตชุมชนทางร่วมทางแยกควรตั้งกล้อง คอมเมนต์นี้บอกว่าอ่อนแอจังไหมไม่ขึงขังเหมือนตอนจับเขาละ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสรุปแจ้งข้อหาอะไรครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าด่านนี้ดังทั่วประเทศมานานละเรื่องทำรถติดหลายๆกม.
คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่านักรบด่านเถื่อนต้องไปพิสูจน์ชั้นศาลแล้วงานนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตรวจเลือดประวัติผ่านมาเลือดดังสูงไหม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเดี๋ยวนี้ใครป่วยก็ไปหาทะเลาะกับคนอื่นพอตัวเองแย่ก็โทษมัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเพจเกรียนที่ถือว่ามีเส้นสายสมควรจะโดนมิให้เป็นเยี่ยงอย่างการที่ไปรายงานด่านไม่มีใครว่าอะไรด่านเถื่อนด่านลอยด่านไม่มีสัญญาบัตรควบคุมถ่ายให้สังคมได้เห็นเขาจะยกย่องแต่การไปกดดันตรงที่ตัวบุคคลขณะเขาทำหน้าที่หรือไปส่งยศชื่อตำแหน่งของเขาถือว่าละเมิดสิทธิ์เขาเกินไปแม้ทนายฝ่ายเพจจะบอกว่าจะมาจากความท้าทายก็ตามแต่ไม่สมควรไปลงถึงตัวขนาดนั้นแฮทอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลแฮทสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของเรา คอมเมนต์ถัดนี้กล่าวว่าเป็นโรคความดันหรือเปล่า เคยเห็นคลิปตำรวจตั้งด่านตะคอกใส่ประชาชนไม่เห็นประชาชนคนไหนเส้นเลือดสมองแตกเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแล้วอย่าลืมดูคอมเมนต์คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศด้วยล่ะว่าชาวบ้านเขาต้องการแบบไหน แล้วมาดูว่าใครคือหรือหน่วยงานใดองค์กรไหนคือตัวจริงในการสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนมากที่สุดที่ผ่านๆมา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตรวจสอบดีครับแต่ไม่ใช่กดดันเจ้าหน้าที่ฉบับนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าผู้กิโลกรัมไปไหนละโยนบาปมาหมดหนทางหรือใช้ลูกน้องไม่นึกถึงสภาพ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเอาให้ถึงที่สุดค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่มีเขาพาไปโรงพยาบาลก็ตายอยู่ตรงนั้นแหละไม่มีใครรู้หรอก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีเลย คอมเมนต์ถัดนี้กล่าวว่าเป็นโรคความดันหรือเปล่า เคยเห็นคลิปตำรวจตั้งด่านตะคอกใส่ประชาชนไม่เห็นประชาชนคนไหนเส้นเลือดสมองแตกเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแล้วอย่าลืมดูคอมเมนต์คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศด้วยล่ะว่าชาวบ้านเขาต้องการแบบไหน แล้วมาดูว่าใครคือหรือหน่วยงานใดองค์กรไหนคือตัวจริงในการสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนมากที่สุดที่ผ่านๆมา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตรวจสอบดีครับแต่ไม่ใช่กดดันเจ้าหน้าที่ฉบับนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าผู้กิโลกรัมไปไหนละโยนบาปมาหมดหนทางหรือใช้ลูกน้องไม่นึกถึงสภาพ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเอาให้ถึงที่สุดค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่มีเขาพาไปโรงพยาบาลก็ตายอยู่ตรงนั้นแหละไม่มีใครรู้หรอก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีเลย